สำหรับชาวราศีเมษนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะในเดือนกรกฎานี้นะครับ กรกฎาเออนะมีอะไรกันบ้างนะครับ เราก็มาเปิดไพ่ดูกันเนาะนะเป็นแนวทางนะครับนะก็บอกจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยนะ เดือนกรกฎาเนี่ยมันมันเหมือนมันมีภาวะในเรื่องของความเครียดนะความวิตกกังวลอะไรต่างๆนานาเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยต้องจะเรียกว่า แหมต้องทำใจประมาณนึงแล้วกันนะครับอืมเพราะว่ามันจะมีเรื่องให้เข้ามาเนี่ยเอ่อ เป็นบททดสอบชีวิตเนี่ยพอสมควรเลยในในหลายๆด้านนะครับนะอ่าเพราะว่ามันจะแบบมีภาวะกดดันพอสมควรนะครับอ่ะถัดมาเขาบอกว่าอาจจะเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยโดยที่ว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะหรือว่าสิ่งที่มัน เลวร้ายนะครับที่เราแบบ ทำไมมาเกิดกับกูวะมันจะเป็นมันจะเป็นฟีลประมาณนี้ที่ที่ทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยนะนึกถึงหรือว่าคิดถึงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะมันเหมือนว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการคิดมากนะจนอาจจะถึงเลเวลในเรื่องของการซึมเศร้านะหรือว่าวิตกกังวลนะครับหรืออาจจะหันเข้าไปหาในเรื่องของสิ่งที่แบบ ถ้าว่ามันไม่ได้เลวร้ายนะก็คืออาจจะเป็นแบบเราอาจจะติดพวกซีรีส์นะติดเหล้าติดบุหรี่นะครับหรือว่าถ้าว่ามันมันอาจจะเครียดมากๆเนี่ยอาจจะ ทำให้เราเนี่ยไป คิดไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับในชีวิตนะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษแล้วกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็เดือดอยู่พอตัวนะในเรื่องของดวงชะตากับกับทุกกับทุกๆราศีอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ